น้องเพลงจะพามาชมทัวร์ฟาร์มนกฟาร์มสุข สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันกับน้องเพลงนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
เพลงขวัญ
หมูหัน เอ้ยอ้าวผิดผิด
หัน ถูกแล้ว สวัสดีค่ะ
เราอยู่ในช่วง
เพลงหาเพลงขวานหันหมู
เอ้ย
หมูหัน หมูหัน
เอ้ย
เฮ้ย ถูกแล้ว วันนี้
ตอนนี้
อ้าว
ตอนนี้เอา
ตอนนี้น้องเพลง
ตอนนี้
น้องเพลงจะพามาชมทัวร์ฟาร์มนกฟาร์มสุข
ชื่อไม่โหลเลย search ไปใน Google เจอประมาณ 50 ที ความรักนะครับ
ความสุข
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ rooftop ของที่บ้านนะคะ ดาดฟ้าไม่มีอะไรหรอก จะมาพาชมฟาร์มนกของน้องเพลง ไหนน้องเพลงพาชมฟาร์มนกสิคะ
เริ่มยังไงดีคะ
อันนี้นะคะอยู่กับคุณแม่
คุณแม่
แม่ป้อนนกกันนะนกหิวมาก
น้ำมันเป็นลมบ้าหมูปะเนี่ย
โอ๊ย น้องขาไม่ดีนะ น้องต้องมัดขาเพราะเพราะคุณแม่น้องนั่งทับ
จริงปะเนี่ย
จริงก็มาบอก
หมานั่งทับเหรอ
ไม่คุณแม่ตรงนี้
อ๋อเพลงนึกว่ามานั่งทับ
น้องชื่อว่า ยังไม่มีชื่อ ทุกตัวทุกกรงจะมีชื่อของมันนะคะ แต่เพลงก็จำไม่ค่อยได้นี่
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้ sun conure ค่ะปลาม้าซื้อมาสี่ตัว เขาบอกว่าเป็นนกปล่อย แล้วก็มาปล่อยทุกวันนะอ่ะออกมาเร็ว ให้ดูเร็ว นี
เอามาแล้ว
่ ก็ไม่รู้น้องเชื่องไหมเพราะน้องกัดเจ็บมาก
ชื่ออะไร
สวัสดีครับ เอานิ้วแย่ๆไปนี่คือกล้าๆหน่อยนะโกโก้กล้าๆบางทีก็กัดเจ็บ
นี้ตัวนี้ชื่อ สิงโต
เต้น อันนี้ชื่อพันธุ์เหรอ หรือว่าชื่อมัน
ชื่อน้องก็เพลงเรียกว่าเสือสิงโต แต่ว่ามันชื่ออะไรมามะ
โตกับม้าลาย
สิงโตมาละแต่คอนนัวเหมือนสองตัวนั้น
อ๋อ
เสียงดังมาก ปากปากเก่ง มานี่แล้วทางเป้าหนูนุ้ยมานี่
น้องเคยหลุดนะคะ หลุดไปพร้อมกับตัวนี้ชื่อของขวัญ ของขวัญกัดเจ็บมากค่ะ ใช่ หลุดออกไปด้วยกันนะ บินออกไปด้วยกัน แต่น้องอะบินกลับมาได้เพิ่งแบบเอารับมาวันที่สองก็ดีใจมาก แต่ตอนนี้ก็อยากขายแล้วค่ะเพราะกัดเจ็บทุกตัวเลย อันนี้พันธุ์เลิฟเบิร์ดนะคะ ตัวจิ๋วๆแต่สีน้องน่ารักมากเพลงคิดว่าของขวัญนะคิดว่า อันนี้ชื่ออะไร ชื่ออ่างเปาอ่ะ เป็นพันธุ์เดียวกัน
Sun conure เหมือนกัน อันนี้ให้ลูกละ นี่ตัวนี้จิ๋วจะแจ๋วนี่ นี่ฮะ
แจ๋วสิมันกัดคอไปหมดแล้วเนี่ย
ห้าร้อยถึงพันหนึ่ง ใส่กระเป๋าได้เลยนี่ไง
ทิ้ง
ใส่กระเป๋าได้
ทิ้งได้ปะ
นี่จิมต้องถ่ายเพลง
ต้องถ่ายโอ้โหเขาใช้ว่ะขนาดตอนช่องพิมพ์ ยังไม่มีใครถ่ายพิมพ์เลยนะ
อันนี้ตัวโปรดน้องเพลงนะคะ อันนี้คือพันธุ์ cockatiel มันขี้อ้อนมากอะดูดิดูดิ ตัวนี้ชื่อน้องไข่มุกเกามันทั้งวันเลยมันก็รักเพลงมากเลยนะ นี่แล้วเราก็เอาไปทีละตัวเลยเราจะมาสองตัวนี้ด้วยตามมา
แกเป็นใครวะ
น้องตัวนี้ชื่อตะกร้า
ทำไมถึงชื่อตะกาดูเสือชนิดเองเหรอ
ไม่รู้อันนี้คนเจ้าของเขาตั้งให้นี่เพลงจะเล่าก่อน
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงด้วยกันสี่ตัวใช่ไหมมากับ sun conure หนูนุ้ยมาแกะแล้วก็ของขวัญ เราเอามาวันหนึ่งอ่ะ อีกวันตะกร้าหิวเลือดออกก็เลยคิดว่าแบบมันสนิทกันมันสนิทกันมันสนิทกันจริงหรือเปล่าเลยต้องจับแยกนะคะ
เล็บหลุด ทำไมพิมพ์ถึงเป็นตากล้อง
ตัวนี้ตอนนี้ต้องเทียบเชิญนะคะ ถึงจะออกมา
ฮะ ไปโน่นละ
Cockatiel กันเหมือนกัน เป็นโอ้เป็นมีหงอนเนี่ยไข่มุกชะโดนั่นไงเห็นไหมเชื่องไหมน่ะ อยู่กับน้องเพลงนั่นน่ะตัวนี้ร้องเพลงเก่งวูดดี้ครับวูดดี้วูดดี้ร้องเพลงหน่อยวูดดี้วูดดี้ครับวูดดี้จ๋าเห็นไหม
ปามาจะตั้งชื่อตัวเลยนะ แต่เขาว่าเปลี่ยนชื่อทุกอาทิตย์เพลงก็ไม่เข้าใจ แล้วมันจะมีชื่อพิมพ์ Pimdaopluto แพรไหมเพลงขวัญจำได้ปะสักกงอะแต่ว่าแพรไหมยังเหมือนขายไปแล้ว
จ้าเอ๋ไข่ต้มไข่ตุ๋นลิงเน็กนกแก้ว อ่า
ชื่อพิมแพรเพลงไม่ใช่เหรอ
อ๋อชื่อพิมพ์แพรเพลงแล้วเหรอ
ก็จะปล่อยวิ่งไปแบบนั้น แล้วก็อ่านมาทางขวา นี่คือพันธุ์อะไรนะ อ่ะตัดนะเอาใหม่ อันนี้พันธุ์ white belly นะคะ ชื่อแกงส้มปลามาตั้ง เอามาเล่นตรงนี้ได้แต่น้องไม่ออกเพราะน้องกลัว
แกงส้มกลัวหมูหันเหรอลูก
กล้องมันกลัวกล้อง ดูดิ มันเหมือนมันเหมือนไดโนเสาร์เลยเนาะเพลงรู้สึก
จะดูความน่ารักมันไหนมากรูดมะนาวมาหวัดดี คนผู้ชมก่อนท่านผู้ชมก่อนตระกูลไข่นะหลุดไปตัวหนึ่ง
จริงปะ
<laughs> เลยต้องถึงเลยต้องถึงตะข่ายรอบดาดฟ้าเลย
นกหลุดเหรอ มันเกิดมาดูดิจำได้ปะคือ
เออ
หายไปสี่หมื่นเหรอ
หายไปสี่หมื่น
ชื่อ
เอาเขาก็เทมา
Blackhead Blackhead ก็เป็นตระกูล kite เหมือนกัน คล้ายๆกันแต่นี่คือปากดำหัวดำเนี่ยข้างล่างนี่ก็ blackhead หมดเลย
เราจะพามาแนะนำสองตัวนี้ ชื่อจุ๊บจี๊บปลาหมาฟันพันเลิฟเบิร์ดค่ะ
มันดุ
เห็นน้องไข่เปล่า
มันน่ากลัวมากเลยอะ
เลี้ยงลูกเก่งมาก กี่คอกสามสี่คอกแล้วเก่งจนปลามาต้องเอาของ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 ผู้อื่นมาฝากไว้
กำลังฟักไข่อยู่เลย
นี่ตัวอะไรอะ
อันนี้พันธุ์
ฟอพัด
ฟอพัสเหรอ ใช่เหรอ อันนี้เลิฟเบิร์ดฟอพัสจะพันธุ์เล็กกว่า สังเกตเห็นไหม แล้วเราก็มีพี่กระตั้วแต่พี่ไม่เชื่อง
ที่กลัวนกไม่เชื่อ พันธุ์กอฟฟิน
เขาบอกว่าน้องกระตั้วถ้าคนไม่สนใจอ่ะ เขาจะถอนขนตัวเอง
ถ้าเชื่องเชื่องอ่ะ แล้วคนไม่สนใจเรียกร้องความสน
ตัวบนหัวอะ
ใช่น้องทุกตัวรักน้องเพลงนะคะ
ไม่เคยได้มาก
พันธุ์ green cheek นะคะ แต่ว่ามันจะมีสีของมัน blue กับด้านล่างเรียกว่า เรียกว่าอะไร เรียกว่า pineapple
เพื่อนไม่
ใส่แคลเซียม
เช้าให้ถั่วต้มฮะตกบ่ายก็ให้ข้าวโพดสักหน่อยฮะให้ข้าวโพด
แอปเปิลที่เหลือต่อจากนก
เดี๋ยวนี้ก็คือปลามาซื้อผลไม้ให้นกกิน เหลืออันไหนแล้วก็ให้พิมพ์กิน
แน่แน่เนี่ยมันห่วงเนี่ยมันจะปีนหางเขาอีกแล้วแน่แน่แน่ไปยืนท้ายเนี่ยมันกลัวว่าเหยียบหาง
ตัวกระปิดเดียว
กล้ามากมันเนื้อตัวใหญ่
เพื่อเป็นทาซาน
อะไรอะไร อะไรเอ้ยไม่กัด
กล้าร้องเพลงหรือเปล่า ร้องเพลงหรือเปล่า
ก็ประมาณนี้นะคะ เพลงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลี้ยงไปวันๆแต่ว่าน้องน่ารักมากนี่น้องโอ้น้องรักเพลงเนาะถ้าใคร ถ้าใครอยากให้อ้ายถ้าใครอยากให้น้องเพลงมาทำอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เพลงก็พูดไม่เก่งหรอกเพลงขี้อาย
โอ้ยอาย
บ๊ายบาย
ก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะคะ
CF ค่ะ CF
ไปเอาไปเอาไข่มุกหายไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวบนหัวใช่ปะ?